วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะที่เหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือในสถานการณ์ที่เราเผชิญกับวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่สูงเกินค่ามาตรฐานในทั่วทุกเขตในกรุงเทพเลยนะครับ รวมไปถึงวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยยังสูงอยู่นะฮะ แล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มทีท่าว่าจะลดลงเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราควรจะต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ร่างกายของตัวเองนะฮะให้แข็งแรงแล้วก็พร้อมรับมือกับฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ไวรัสโควิด -19 นะฮะ ผมเลยอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะที่อยู่ตรงหน้าทุกๆท่านเลย นั่นคือตัว VeggiX นะครับ ตัว VeggiX เนี่ยเป็นสารสกัดจากพืชผักผลไม้นะฮะ มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะฮะ 55 ชนิด ซึ่งตัวนี้นะฮะสามารถใช้แทนนะฮะการทานผักและผลไม้เลย ตอบโจทย์กับผมมากๆเลย เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบทานผักนะครับ ทานตัวนี้สามารถทดแทนวิตามินและธาตุที่เราจะได้จากผักและผลไม้ได้เลยครับ แล้วก็ทานง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เขามาเป็นแบบผงนะฮะ สามารถชงกับน้ำเย็นแล้วก็ดื่มได้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชงให้ดูเลยนะครับ นี่เลยผมมีเชคนะฮะ วิธีทานก็ง่ายๆครับ เขามีช้อนตวงมาให้ด้วยนะฮะ เราก็ตักประมาณ 1 ช้อนตวงนะฮะ ถึง 2 ช้อนตวงนะครับ แล้วแต่แต่ละท่านนะฮะ เพราะว่า เพศหญิงเพศชายแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถในการดูดกลืนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ นี่เราก็ผสมกับน้ำเย็นได้เลยนะฮะ ต่อมานะฮะเราก็แค่เชคนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอม ไม่เหม็นเขียวเลยนะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของ VeggiX นะครับ นั่นก็คือช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกายนะฮะ ซึ่งเราได้รับมาจากการทานอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษตกค้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผักและผลไม้นะฮะที่มีสารพิษตกค้างจากการทำการเกษตรนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันไม่สามารถชำระล้างออกได้ คุณจะต้องไปเสียเงินแพงๆเพื่อดีท็อกในโรงพยาบาลนะฮะ แต่ว่า VeggiX ของเราเนี่ยสามารถช่วยชำระล้างสารพิษตกค้างในร่างกายได้นะฮะ และที่สำคัญเลยยังมีประโยชน์จากวิตามินแร่ธาตุรวม 55 ชนิด ที่เป็นสารสกัดจากผักและผลไม้อีกด้วย ที่สำคัญนะฮะ มีกลิ่นของชาเขียว ดื่มง่ายแล้วก็ไม่เหม็นเขียว ใครที่ไม่ชอบทานผักเหมือนกับผมนะฮะ หรือว่าในวันหนึ่งเนี่ยคุณหาทานผักและผลไม้ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยได้ยาก เพราะว่าทำงานออฟฟิศหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่จะต้องเดินทางไปเจอผู้คนในแต่ละที่ต่างๆนะฮะ ต้องทานอาหารตาม food court หรือว่าทานอาหารง่ายๆตามห้างนะฮะ ซึ่งจะมีส่วนผสมของผักและผลไม้เนี่ยที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะแนะนำเลยให้ตัว VeggiX เนี่ยช่วยในเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สุขภาพของคุณในแต่ละวันได้นั่นเองครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบ VeggiX นะฮะ